สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พอดีหนูมีเรื่องอยากสอบถามอะค่ะครู
ค่ะ
เทอมนี้หนูจะจบ ประถมแล้วอะค่ะครูแล้วหนูอยากเรียนต่อมต้นอย่างเงี้ยค่ะครูแล้วหนูไม่รู้ว่าหนูจะมีเกณฑ์ย้ายสาขาหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะถ้าหนูจบประถมที่นี่หนูไปเรียนต่อที่อื่นได้ไหมคะครู
ได้ค่ะลูกได้ถ้าใน
อ๋อ
วุฒิการศึกษาของการศึกษานอกระบบของเราอะเนาะ
ค่ะ
ซึ่งปกติถ้าหนูจบป.6 ที่นี่แล้วก็สามารถไปเรียนต่อในระดับมต้นได้ที่สถานศึกษาอื่นนะคะก็ การศึกษาเทียบเท่ากันหมดลูกนะคะทั่วประเทศเลยหนูจะไปสาขาไหนที่ไหนก็ได้ค่ะ
อ๋อ
อืม
หนูอะเข้าใจว่าหนูไม่ใช่คนไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเรียนยากหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะครูถ้าเอกสารหนูครบหนูก็เรียนได้ปกติเลยใช่ไหมคะ
อืม ใช่ค่ะเรียนที่อื่นได้ปกติเลยค่ะ
รับทุกที่เลยใช่ไหมคะครู
รับทุกรับในส่วนของงานการศึกษานอกระบบเนาะรับทุกที่ค่ะลูกรับทุกที่นะคะซึ่งเรามีวุฒิการศึกษาป.6
ค่ะ อ๋อ
แล้วเราก็ใช้หลักฐานอื่นเพิ่มเติมเช่น ทะเบียนบ้านหรืองานที่เป็นบัตรแข็งใชู่ใช่ค่ะใช่
ทะเบียนทะเบียนราษฎร์บัตรชมพ บัตรทำงานแล้วก็พาสปอร์ตแต่วีซ่าต้องไม่ตาย
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ต้องมีอายุอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่เนาะ
ได้ค่ะเตรียมพร้อมก็คือเทอมนี้หนูจะจบแล้วใช่ไหมคะป.6
ค่ะ ใช่ค่ะดีใจด้วยเนาะก็
ขอบคุณค่ะ
ตกไปตามเกณฑ์นะคะเพราะว่าการจบป.6 ของเราแล้วเนาะนะคะก็คือจะต้องเรียนให้ครบตามหลักสูตร 48 หน่วยกิตเนาะมีกปช200
ค่ะ ค่ะ
ชั่วโมงซึ่งหนูอะเหลืออีกแค่ไม่กี่ชั่วโมงหนูก็จะครบแล้วใช่ไหมคะรวมถึงการวัดความรู้ระดับชาติหรือการสอบ NNET นะคะ
ใช่ค่ะใช่ ใช่ เอ็นเน็ก เดือนไหนนะคะครู
กุมภากุมภา
ปีหน้าใช่ไหมคะอ๋อ
ค่ะปี 68แล้วก็ ผ่านการประเมินคุณธรรมนะคะคุณธรรมอันพึงประสงค์ที่สถานศึกษากำหนดเนี่ยซึ่งหนูอ่ะดีมากอยู่แล้วนะคะ <laughs> ดีมากอยู่แล้วเนอะเมื่อครบทั้ง4เกณฑ์นี้หนูก็สามารถที่จะจบได้วุฒิป.6 ไปนำไปใช้ต่อในระดับ มัธยมศึกษาตอนต้นได้ค่ะ
ถ้าเราจบป.6 ก็มต้นมต้นแล้วก็มปลายแล้วก็เรียนต่อมหาลัยได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะได้เรียนต่อมหาลัยได้เนาะซึ่งการเรียนต่อระดับมต้นเนี่ยมันก็มีเมื่อหนูจบมต้นแล้วเนาะหนูก็สามารถที่จะไปมีทางเลือกที่จะไปเรียนที่อื่นต่อทางด้านไม่ใช่การศึกษาขั้นพื้นฐานอาจจะเป็นงานอาชีวะการศึกษาก็ได้นะคะพวกปวช นะคะ
อ๋อ
สามารถเรียนได้เป็นวิชาชีพเฉพาะที่หนูสนใจนะคะจ้ะ
อันนี้เราต้องไปเรียนทุกวันหรือว่ายังไงล่ะคะครู
ก็ขึ้นอยู่กับหลักสูตรของสถานศึกษาที่นั่นว่าเขามีหลักสูตรเรียนเฉพาะกลุ่มพิเศษหรือเปล่านะคะเราก็สามารถที่จะขอสอบถามข้อมูลแนะแนวได้
อ๋อ อ๋อ ลองเข้าไปก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ขอแนะแนวการศึกษาของอาชีวะเขาก็มีค่ะเขาสามารถแนะแนวได้โทรสอบถามก็ได้หรือถามทางเว็บไซต์ต่างๆก็ได้ค่ะลูกหรือถ้าสนใจที่นี่จริงๆเลยก็
อ๋อ
ไปติดต่อที่สถานศึกษาเขาเลยก็ได้ค่ะลูก
อ๋อเดินเข้าไปได้เลยใช่ไหมคะ
เดินเข้าใช่ค่ะเขายินดีเนาะมีงานประชาสัมพันธ์ของสถานศึกษาอยู่แล้วจ้ะ
อ๋อ ได้ค่ะคือเราเรียนได้ปกติเลยอืมประถมมต้นมปลายแล้วก็ต่อ
ใช่ ค่ะ ในระดับมหาลัย
มหาลัยได้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะได้ค่ะ
ไม่ได้จำกัดอายุหรือว่าอะไรอยู่แล้วใช่ไหมคะครู
ไม่จำกัดอายุไหมหมายถึงว่า
เวลาเราเข้ามหาลัยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อไม่ค่ะไม่จำกัดอายุเนาะก็ขอให้มีวุฒิการศึกษาที่ถูกต้องนะคะแล้วก็มีหลักฐานที่หนูเอ่ยไปสักครู่แล้วนะเนาะให้ครบถ้วนนะคะแล้วก็ไปยื่นแล้วก็อาจจะเขาอาจจะมีคุณสมบัติอื่นๆต่างๆในแต่ละหลักสูตรก็แล้วแต่สถานศึกษานั้นเป็นคนแนะนำแล้วก็ชี้แจงให้ทราบอีกทีค่ะ
อ๋อ อ๋อเราก็ค่อยไปดูเงื่อนไขเขาอีกทีนึงว่าตรงกับวันที่เราว่างอย่างนี้หรือเปล่าใช่ไหมคะเพราะว่าต้องเรียนด้วยทำงานด้วยแล้วก็
ใช่ ใช่ ใช่ใช่เนาะ ใช่ ซึ่งปกติตอนนี้ทางอาชีวะเขาเปิดให้มีหลักสูตรเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ ซึ่งเราสามารถที่จะไปเอื้อต่อตรงนั้นได้ แต่ถ้าเป็นอาชีวะที่เรียน วันธรรมดา ปกติเขาจะเรียนวันธรรมดา แต่เขาเปิดโอกาสให้มีวันเสาร์อาทิตย์ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่ทั้งนี้ขึ้นอยู่ว่าหนูประกอบอาชีพอยู่ใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะ
การประกอบอาชีพของหนูอ่ะมันเอื้อต่อการเรียนหรือเปล่า ก็ต้องไปขึ้นอยู่กับว่าหลักสูตรของเขาว่าเป็นยังไงเนาะนะคะ
หนูหยุดไม่ได้ค่ะเสาร์อาทิตย์ที่ทำงานหนูจะหยุดได้เฉพาะวันจันทร์ถึงศุกร์อย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วเราต้องไปเรียนทุกอาทิตย์หรือว่าแล้วแต่ว่าเราจะสามารถทำอ่านหนังสือได้เท่าไหร่อย่างนี้ไหมคะครู
ค่ะ ต้องขึ้นอยู่กับสถานศึกษาเลยลูกเนาะต้องไปติดต่อ
อ๋อเขาเก็บชั่วโมงการเรียนด้วยใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ ใช่ใช่ โอเค
เข้าใจเข้าใจแล้วค่ะขอบคุณมากนะคะครู
ค่ะค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ